ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ ฮู้จักอยู่ว่าหิว เดี๋ยวให้แม่ผสมแล้วแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ฟ้าวอยู่ ฟ้าวอยู่ ถ่าจักคราว ถ่าจักคราว แป๊บ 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 สวัสดีจ้า หมอลำทำเกษตรเด้อจ้า มื้อนี้สินำพาพี่น้องเข้ามาทำความรู้จักกับแหนแดง พืชน้ำมหัศจรรย์ วิธีการนำไปใช้เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ สถานที่หม่องนี้คือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ ซึ่งแบ่งเป็นฐานเรียนรู้ทั้งเบิด 12 ฐาน มีทั้งสี่ด้านจ้ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเกษตร ประมง ปศุสัตว์ และสิ่งแวดล้อม ถ้าพี่น้องพร้อมที่สิเฮียนรู้แล้ว ปะ เข้าไปเบิ่งในนี้พร้อมๆ กันจ้า คุณสมบัติของแหนแดง เป็นได้ทั้งปุ๋ยพืชสด แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพ เพราะว่ามีไนโตรเจน 4 ถึง 5 เปอร์เซ็นต์ ใช้แทนพืชตระกูลถั่วได้เลย และก็เป็นอาหารสัตว์ เนื่องจากในใบของแหนแดงมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ ซึ่งสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ เฮ็ดให้แหนแดงเจริญเติบโตได้เร็ว และมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูง แหนแดงสามารถสลายตัวได้ง่าย ปลดปล่อยไนโตรเจนและธาตุอาหาร สายพันธุ์ที่คนนิยมเลี้ยงนั่นก็คือสายพันธุ์ไมโครฟิลลา เพราะแตกต่างจากพันธุ์พื้นเมืองด้านการเจริญเติบโตได้เร็ว และก็ได้ปริมาณหลาย น้ำหนักดี ต่างจากพันธุ์พื้นเมืองบ่ต่ำกว่า 10 เท่าเลยทีเดียว ในนาข้าวถ้าเฮาเอาแหนแดงมาเลี้ยงในอัตรา 1 ไร่ สิได้แหนแดงสดจำนวนบ่ต่ำกว่า 3 ตัน ไถกลบเป็นปุ๋ยและมีไนโตรเจนเพียงพอสำหรับหนึ่งรอบในการเพาะปลูกเลยทีเดียวจ้ะพี่น้อง เฮาสามารถนำมาตากแห้งได้ ใช้ในการเพาะปลูกรองก้นหลุม เป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มแหล่งไนโตรเจนสำหรับพืชผักทุกชนิด นอกจากนี้เฮายังนำไปใช้ทางด้านการปศุสัตว์ได้นำพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้หมอลำสิพาพี่น้องเอาไปเลี้ยงสัตว์ เพื่อลดต้นทุนค่าอาหาร ปะ ไปเบิ่งพร้อมๆ กันจ้า วัตถุดิบจ้าพี่น้อง เฮาก็สิมีหมากมะละกอสุก คันมีกล้วยก็เอากล้วยนำก็ได้จ้า เพื่อเพิ่มรสชาติของอาหาร เป็ดไก่กินแล้วสิได้ไข่แดง สิได้ไข่ดก ก็สิมีแหนแดง มีข้าวเปลือก มีฮำหรือข้าวปาย แล้วก็อาหารเม็ด อัตราส่วนบ่ได้ตายโตเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่อยากซื้อหลาย อัตราส่วนเฮาก็เอาหมากมะละกอสุก 1 กิโล แล้วก็อาหารเม็ดถ้วยเดียวก็พอจ้ะพี่น้อง ประมาณเคิ่งโลนี่ล่ะ แล้วก็แหนแดง 1 กิโลกรัม ข้าวปายหรือฮำอีก 1 กิโลกรัม ข้าวเปลือกอีก 1 กิโลกรัมจ้ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถามว่าอาหารเม็ดเอามาใส่เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าเพิ่มรสชาติจ้า เพราะว่า ในอาหารเม็ดนั่นเขาก็สิมีส่วนผสมของข้าวปลาย แล้วก็รำ แล้วก็เป็นพวกปลาบดคือกัน เพราะจำนวนนั้นเฮาบ่จำเป็นต้องใส่หลายก็ได้จ้ะพี่น้อง มันเปลือง กระสอบหนึ่งก็ตกไป500กว่าบาทแล้ว มันสิบ่คุ้มทุนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องการลดต้นทุน แหนแดงที่เฮานำมาใช้มีโปรตีนสูงถึง 30% พู้นเด้จ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยว่าเป็ดไก่เฮาสิบ่ได้รับธาตุอาหาร สิบ่ได้รับโปรตีนที่เพียงพอ ในอาหารเม็ดที่เฮาซื้อกันมานั่น ในส่วนองค์ประกอบเขาก็จะมีทั้งรำ ข้าวปลาย แล้วก็ทั้งโปรตีนจากเนื้อปลานำ แต่ว่าในแหนแดงเฮานี่มีโปรตีนสูงถึง 30% แล้วจ้ะพี่น้อง จั่งบ่ต้องเป็นห่วงว่าเป็ดไก่เฮากินแล้วสิไข่หรือบ่ไข่ เดี๋ยวมื้อนี้หมอลำสิพาพี่น้องเอาไปเกือเป็ดเกือไก่ ขั้นแรกไปเบิ่งเลยว่าเพิ่นสิกินหรือเพิ่นสิบ่กิน เฮาพยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อจ้า เพื่อว่าเป็ดไก่แต่ละโตบางโตถ้าเพิ่นเห็นบักหุ่งสุกเพิ่นก็สิแหบกินแต่บักหุ่งสุก ถ้าเพิ่นเห็นแนวเพิ่นมักเพิ่นก็สิกินแต่โตเพิ่นมัก แต่ว่าอันนี้ฐานบังคับเลยจ้ะพี่น้อง บังคับและขู่เข็ญให้กินเลย ว่าเจ้าต้องกินในสิ่งที่เฮาเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวตอนนี้ขั้นตอนเตรียมแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาเข้าไปในคอกให้เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิกินหรือเพิ่นสิบ่กิน ปะ เรียบร้อย ไปกันเลยจ้า มา มาพี่น้อง มา มาค่ะ ทั้งตารางกับปลาเด้บาดนี้ ทั้งเทิงกับไก่ อันเวลาไก่กินแล้วตกปุกลงมา คันซิดออกจากปากไก่ตกลงมาก็เป็นอาหารของปลาต่อได้เสยเลยจ้ะพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่าเกษตรแบบพอเพียง บ่จำเป็นต้องไปใส่อิหยังที่มันหรูหรามากมายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่น้องๆเฮาสยบเสียงฮ้องได้เสยล่ะจ้ะ ทั้งตารางกะทากินล่ะพี่น้อง รวยลายรวยลาย บุ้ย สวนหมอลำจะแม่นบ่อึดบ่อยากคักพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะโบราณเพิ่นว่าบ่อึดก็บ่อยาก บ่ทุกข์ก็บ่ยากจ้ะพี่น้อง เอา ที่เหลือต่อไปบัดนี้สิข้ามฝั่งนั่นพี่น้อง เอาไปให้เป็ดจ้า เพราะว่าเป็ดก็กินแบบเดียวกัน แบบเดียวกันเลยจ้า เทิงเป็ดเทิงไก่ ถ้ามันหลายอีหลี เอาโยนลงให้ปลา ปลาก็กินแบบเดียวกันเลยจ้ะ เลี้ยงแบบบ่ยากเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ง่าย เพิ่นว่าคนที่เฮ็ดการเกษตรเป็นก็คือ ทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ ทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องง่ายๆยิ่งกว่านั้นอีกค่ะพี่น้อง ไป มาสงบเสียงดังค่ะ เงียบบ่บัดนี้ เอาเงียบบ่บัดนี้ ถ้าเบิ่งบัดนี้เงียบบ่
เป็นจั่งใดคะพี่น้อง ง่ายบ่บัดนี้ เอา สรุปง่ายๆ คือเป็นตานำมาเลี้ยงอยู่จ้า สำหรับแหนแดง เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ได้ดีอีหลีจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หมอลำทำเกษตรแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ หรือพี่น้องอยากมาศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0837353839 คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกัน คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้าา